รางที่หายไป ทางรถไฟสายเหนือมีจุดหนึ่งระหว่าง สถานีหนองแสง กับสถานีเขาอำพราง ซึ่งเป็นทางโค้งผ่านภูเขาและหุบเหวลึก ชาวบ้านเรียกบริเวณนั้นว่า รางที่หายไป เพราะเคยเกิดเหตุรถไฟตกรางในหมอกหนา เมื่อกว่า 50 ปีก่อน ร่างผู้โดยสารกว่า 30 ชีวิตหายไปทั้งขบวน ไม่พบแม้แต่ซาก หลังเหตุการณ์นั้นเจ้าหน้าที่พยายามสร้างรางใหม่ แต่ไม่ว่าจะวัดยังไง รางตรงช่วงนั้นกลับต่อไม่ถึงกันเสียที เหมือนมีบางอย่างกินช่องว่างนั้นไว้ คืนหนึ่ง เดช พนักงานขับรถไฟขบวนส่งของ ได้รับมอบหมายให้วิ่งผ่านเส้นทางสายนี้เป็นครั้งแรก เขาเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผี แต่คนเฒ่าคนแก่เตือนว่า ถ้าเห็นหมอกลงจัดอย่าเหยียบคันเร่ง จงสวดชื่อสถานีในใจแล้ว รอให้หมอกจางก่อน เดชหัวเราะไม่ใส่ใจ จนกระทั่งขับมาถึงกิโลเมตรที่ 108 หมอกเริ่มปกคลุมทั้งราง ไฟหน้ารถส่องไปข้างหน้าเห็นเพียงสีขาวขุ่น แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกคือ สัญญาณไฟเขียวปรากฏอยู่กลางหมอก ทั้งที่เจ้าหน้าที่ไม่ได้เปิดไว้ในระบบ เขาลังเล แต่ก็ขับต่อไป ขบวนรถค่อยๆ แล่นเข้าในหมอก เสียงล้อเหล็กเริ่มหายไปเหมือนวิ่งอยู่ในอากาศ สถานีต่อไป เขาอำพราง เสียงประกาศดังออกจากลำโพงในตู้ทั้งที่ระบบปิดอยู่ เดชหันมองหลังเห็นเงาผู้โดยสารนั่งเรียงเต็มทุกที่นั่ง แต่ขบวนนี้เป็นขบวนขนของไม่มีผู้โดยสารแม้แต่คนเดียว เขาคว้าไฟฉายส่องไปข้างหน้า เห็นรางเหล็กโค้งหายเข้าไปในอากาศเหมือนไม่มีพื้น แต่รถไฟกลับยังแล่นต่อไปได้เอง ทันใดนั้นเสียงกระซิบดังข้างหู เจ้าขับขบวนของเราได้ดี เดชหันขวับเห็นชายในชุดพนักงานรถไฟรุ่นเก่านั่งอยู่ข้างๆ ใบหน้าไม่เกรียมดวงตาขาวโพลน ป้ายชื่อบนอกเขียนว่าขบวน 117 สูญหาย 2513 เขาพยายามเหยียบเบรก แต่แผงควบคุมกลับละลายกลายเป็นเนื้อสีดำ รางข้างหน้าเปิดออกเหมือนปากเหวขนาดใหญ่ และรถไฟทั้งขบวนก็แล่นหายเข้าไปในนั้น รุ่งเช้า เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบเพียงรอยเหล็กรางที่หายไปเป็นระยะทาง 20 เมตร ไม่มีร่องรอยรถไฟตก ไม่มีซาก ไม่มีผู้เสียชีวิต แต่พบเสียงหวูดเบาๆดังอยู่ในหมอก และมีป้ายสถานีปรากฏขึ้นใหม่ เขียนด้วยตัวอักษรจางๆว่า สถานีสูญภพ ตำนานเล่าว่า ทุกคืนเดือนดับรถไฟผีขบวนนี้ จะแล่นวนอยู่ในหมอก รับเอาวิญญาณของผู้ขับขี่ที่หลงราง ให้กลายเป็นพนักงานใหม่ ในขบวนที่ไม่มีปลายทาง